คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขชุด 2 ตัวบน 25 ประตู สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 สำหรับคลิปนี้ผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นเลขเด่นปักหลัก 10 บน เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกัน ส่วนที่ 2 จะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบน เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่ 3 ผมจะจับเลขเด่นปักหลัก 10 บน เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ก็จะทำให้เราได้เลขชุด 2 ตัวบน 25 ประตู เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเลขเด่นปักหลัก 10 บน เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 1 บวกกัน 3 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 7 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 1 บวกด้วย2ก็จะทำให้เราได้เลขเด่นปักหลัก10บนตัวที่2บวกด้วย4ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก10บนตัวที่3บวกด้วย7ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก10บนตัวที่4บวกด้วย9ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก10บนตัวที่5เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่16 พฤษภาคมปี 67 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่2พฤษภาคมปี 67 9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก1เป็น28 28บวก1เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 29บวก2เป็น31ก็จะได้เลขเด่น1 29บวก4เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3 29บวก7เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6 29บวก9เป็น38ก็จะได้เลขเด่น8เลขท้าย2ตัวบนงวดที่16พฤษภาคมปี67ออก90ก็เข้าเลข9นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน4 4ก็เข้าเลข4นะครับเข้าปักหลัก10บนเป็นงวดที่12ติดต่อกันเรามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก10บนงวดที่16พฤศจิกายนปี67ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่1พฤศจิกายนปี67 5บวก0เป็น5 5บวก0เป็น5โทษเอาใหม่นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก0เป็น15 15บวก0เป็น15ก็จะได้เลขเด่น5 15บวก2เป็น17ก็จะได้เลขเด่น7 15บวก4เป็น19ก็จะได้เลขเด่น9 15บวก7เป็น22ก็จะได้เลขเด่น2 15บวก9เป็น24ก็จะได้เลขเด่น4 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบน เข้ามาแล้ว 12 งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 2 บวกกัน 3 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 9 บวกด้วยแถวและบวกด้วยแถวที่ 15 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 1 บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 2 บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 3 บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 4 บวกด้วย 9 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 5 เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 67 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 2 พฤษภาคมปี 67 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 8 เป็น 24 24 บวก 4 เป็น 28 28 บวก 3 เป็น 31 ก็จะได้เลขเด่น 1 31 บวก 1 เป็น 32 ก็จะได้เลขเด่น 2 31 บวก 6 เป็น 37 ก็จะได้เลขเด่น 7 31 บวก 8 เป็น 39 ก็จะได้เลขเด่น 9 31 บวก 9 เป็น 40 ก็จะได้เลขเด่น 0 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 67 ออก 90 ก็เข้าเลข 0 นะครับ เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 2 ตัวบน 44 ก็เข้าเลข 4 นะครับ เข้าปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ 12 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 67 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 67 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 5 เป็น 17 ก็จะได้เลขเด่น 7 17 บวก 1 เป็น 18 ก็จะได้เลขเด่น 8 17 บวก 6 เป็น 23 ก็จะได้เลขเด่น 3 17 บวก 8 เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 17 บวก 9 เป็น 26 ก็จะได้เลขเด่น 6 ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับ ราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง หรือรถ SUV หรือกระบะ 4 ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรย1นะครับ ที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย 645 บาท 21 สตางค์ วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัท iCare 470 อันนี้ลดไป 170 นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีก 5 บริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ 2 ประตูนะครับ รถกระบะ 2 ประตู รหัสรย3 ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ปกติจะราคา 967 บาท 28 สตางค์ วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับสำหรับ iCare ก็ 710 บาท ซึ่งลดไป 250 บาท อย่างกรณีบริษัท iCare 470 อันนี้ลดไป 170 นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีก 5 บริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ 2 ประตูนะครับ รถกระบะ 2 ประตูนะครับ ปกติราคา 1,182 บาท 35 สตางค์ วันนี้ก็สำหรับบริษัท iCare ก็ลดเหลือ 840 บาท ก็เหลือ 300 ลดไป 300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็อีก 5 บริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ทางไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่เพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับ แต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง 30 บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน 7 วัน ก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับ ว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็ @619hlvru นะครับ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 0922739598 อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาตประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปผมจะจับเลขเด่นปักหลัก10บน เข้าคู่กับเลขเด่นปักหลักหน่วยบน ก็จะทำให้เราได้เลขชุด 2 ตัวบน 25 ประตู มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่ 1 2 3 ตัวที่ 2 2 5 ตัวที่ 3 2 6 ตัวที่ 4 2 7 ตัวที่ 5 2 8 ตัวที่ 6 4 3 ตัวที่ 7 4 5 ตัวที่ 8 4 6 ตัวที่ 9 4 7 ตัวที่ 10 4 8 ตัวที่ 11 5 3 ตัวที่ 12 5 5 ตัวที่ 13 5 6 ตัวที่ 14 5 7 ตัวที่ 15 5 8 ตัวที่ 16 7 3 ตัวที่ 17 7 5 ตัวที่ 18 7 6 ตัวที่ 19 7 7 ตัวที่ 20 7 8 ตัวที่ 21 9 3 ตัวที่ 22 9 5 ตัวที่ 23 9 6 ตัวที่ 24 9 7 ตัวที่ 25 9 8 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิป เลขชุด 2 ตัวล่าง 16 ประตู ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ